ตู้ห่าวนอนคุกศาลยกคำร้องประกันคุมตัวเข้าเรือนจำวันที่ 24 พฤศจิกายนค่ะศาลอาญากรุงเทพใต้ยกคำร้องการปล่อยตัวชั่วคราวของนายชัยนัทหรือตู้ห่าวนักธุรกิจชาวจีนที่มามอบตัวหลังถูกออกหมายจับเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาในประเทศไทยจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวผู้ต้องหาไปคุมขังยันทสถานบำบัดพิเศษกลางโดยก่อนหน้านี้ทางพนักงานสอบสวนสน.ยานนาวาได้คุมตัวตู้ห่าวไปส่งศาลเพื่อยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกพร้อมยื่นคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเพราะเกรงว่าจำเลยจะหลบหนีทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดผู้นั้นสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งการออกหมายจับดังกล่าวค่ะมาจากการที่ทางการตำรวจนครบาลได้เข้าตรวจสอบผับจินหลิงนั่นเองค่ะ